สวัสดีครับน้องๆ สำนักเทคโนทุกคน พี่ในฐานะผู้อำนวยการสำนักเทคโนก็จะมาขอเล่าประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมานะครับ ที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมจริยธรรม จริงๆเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันมีหลายเรื่องก็ขอยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของการ ประหยัดนะครับ ในส่วนของงบประมาณที่จะใช้ในการซื้อซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ต่างๆ ตรงนี้ก็ขอเล่าประสบการณ์อยู่อย่างหนึ่งนะครับ มีโอกาสที่จะไป อยู่หลังบัลลังก์นะครับ แล้วก็ทำ ในส่วนของการ support ท่านประธาน ในที่ประชุม วุฒิสภา ท่านประธานเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่จะจำทุกๆคนได้ บางครั้งก็เห็น บางครั้งก็ไม่เห็น บางครั้งก็จำชื่อได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่เวลาที่ท่าน สมาชิกประสงค์จะอภิปรายในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในการประชุมวุฒิสภาเนี่ย พร้อมๆกันเนี่ย ท่านก็ไม่สามารถที่จะจำชื่อท่านเหล่านั้นได้หมดนะครับ ระบบสื่อสารบนบัลลังก์เนี่ยก็จะมาช่วยท่านประธานตรงนั้นนะครับ แต่เผอิญ ระบบสื่อสารบนบัลลังก์ที่ของเดิมมีใช้เนี่ยมันเหมือนกับต้องมีลิขสิทธิ์ก็คือเราใช้โปรแกรม Lotus Notes นะครับ สมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้ว โปรแกรม Lotus Notes เนี่ย มันก็จะมาช่วยท่านประธานก็คือ เรียงลำดับท่านสมาชิกที่ประสงค์จะอภิปราย 1 2 3 4 5 แล้วก็มีเวลากำกับ ท่านประธานก็จะเรียก ท่านสมาชิกที่มีรายชื่อปรากฏอยู่ในโปรแกรมนี้ ในหน้าจอของท่านนะครับ แต่เผอิญ สำนักงานเราเนี่ย มีโจทย์มาว่า จำเป็นที่จะต้องซื้อโปรแกรม Lotus Notes นี้ไหม เพราะว่าลิขสิทธิ์สมัยนั้นมันก็ค่อนข้างจะแพง ก็คืออยู่ในราวๆ 500,000 บาทนะครับ พี่ก็เอาองค์ความรู้ที่มีอยู่ ในส่วนของระบบเครือข่ายก็ดี ในส่วนของโปรแกรมก็ดีนะครับ เอามาคิด apply ให้สามารถที่จะทำระบบสื่อสารบนบัลลังก์ แทน Lotus Notes นี้ได้ ก็เลยมีโปรแกรมขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือ เป็น Net Meeting นะครับ ซึ่ง Net Meeting เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน Windows ของเครื่องทุกๆเครื่อง สามารถที่จะทำงานเกี่ยวกับ สื่อสารบนบัลลังก์ได้เหมือนกับ Lotus Notes ทุกประการ แต่ หนึ่งก็คือไม่ต้องเสียเงินลิขสิทธิ์นะครับ ซื้อมัน อันที่สองก็คือมันอยู่ใน Windows ของเครื่องทุกๆเครื่องอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ช่วยสำนักงานลดค่าใช้จ่ายไปได้ประมาณ 500,000 บาท นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ การ เผยแพร่ ย้อนหลังกลับไป เมื่อสมัย ปี 2541 42 ช่วงนั้นเนี่ยนะครับ สวมาจากการเลือกตั้ง การประชุมวุฒิสภาเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้อง มีเครือข่าย มีการเผยแพร่ออกไป แต่เผอิญวุฒิสภาสมัยนั้น ก็พูดง่ายต้องพึ่งการถ่ายทอดการประชุมสภา จากสภาผู้แทน แล้วมันก็ไปสู่ประชาชนทั่วโลก ทั่วประเทศไม่ได้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมี การเผยแพร่วุฒิสภาผ่านอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วย ให้การเผยแพร่ การประชุมวุฒิสภาไปสู่สังคมโลกทั่วๆไปนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราเอาความรู้ นะครับ มาใช้กับงานของเรา นะครับ ให้เกิดประโยชน์กับสำนักงานได้มากที่สุด ตรงนี้ผมก็อยากจะ ฝากน้องๆว่า น้องมีองค์ความรู้ต่างๆอยู่กับตัวทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ น้องสามารถจะคิด apply องค์ความรู้เหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับสำนักงานต่อไปในวันข้างหน้านะครับ ก็ขอฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ขอบคุณครับ